ซ็นทรัลลาดพร้าวและดังๆด้วยนะ
พร้อมกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่านะ ช่วยๆกัน
บนบันไดเลื่อนด้วยนะครับ
เดี๋ยวตกลงมาหมดค่ะคุณแอมคะเป็นโดมิโนตั้งแต่ชั้นห้าลงชั้นหนึ่งเลยนะคะคุณอันตรายนิดนึง
ไม่ไม่ไม่กล้า
เอานะพร้อมไหมคะ
ครับครับ
พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
เลย Look Like Love
Look like
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เยี่ยมมาก
น่ารัก มากๆ โอ้โห ช่วยกันทำงานกันทั่วหน้าเลยทีเดียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เลยจะได้รับเกียรติจากคุณแอมเดอะสตาร์นะคะเป็นผู้จับรางวัลเซ็นทรัล Gift Card ของเรากันด้วย แต่ว่าในงานนี้เราต้องตั้งใจจับรางวัลห้ามอยู่ในภวังค์นะคะ หลุดออกมาจากภวังค์กันแป๊บหนึ่งก่อน
ครับผม
เพลงน่ารักมาก
นี่ยังมีคนส่งมาเรื่อยๆนะครับ
ขอบอกเลยว่าแอบชอบเพลงนี้ด้วย ก็เนี่ยค่ะแฟนคลับของคุณแอมทั้งนั้นเลยนะคะที่ส่งมา
เห็นไหมครับ
ช็อปครบทุกพันห้าได้หนึ่งใบ
ดูได้จากสลากสีเขียวนะครับ
แล้วดูสิคะว่าในนี้มีกี่ใบ ในนี้มีเยอะมากๆนับไปไม่ถ้วนใบละพันห้าแฟนคลับ
เยอะมากจริงๆ
หนาแน่นมากๆเลยทีเดียว